หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางโรงครัวก็กำลังถวายสังฆทานนะครับ เด้อภัตตาหารเช้านะครับเบาๆนะครับ ก่อนที่จะได้เดินทางเด้อนะครับ
จนพี่น้องเบื่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทางมาร่วมงาน
ไปจนพี่น้องจำจำบ่ได้ว่าผมเว้าอยู่นี่กับผู้ใดนอนถามผู้ซอยป้ากับหู พี่น้องของหัวหน้าก็ลืมลืมคนเว้าอยู่นี่หลายอยู่เลย
นะครับ บำเพ็ญกุศลศพนะครับหลวงปู่
ลืมจน
พระครูมงคลวรเขตนะครับหลวงปู่เง่านะครับ
ลืมจนจำบ่ได้พุ่นล่ะนะครับแต่ว่าไปมานี่รู้ครับ
เก้าสิบสี่ปีนะครับ
ไปมารู้จนจนถือลืมโอ้ยไปจนหลง
มรณภาพไปนะครับเป็น
เขาเอ่นว่าไปจนพี่น้องหลง
นะครับครูแม่ครูบาอาจารย์นะครับของพระอาจารย์พระครูปริยัติวีรพรนี่นะครับ
เออมารู้จนจนพี่น้องลืมข้าวไป คือจังพระลุงประดิษฐ์นี่ล่ะพระลุงประดิษฐ์แล้วก็ไปคุมอง
เจ้าคณะอำเภอลืออำนาจนะครับ
เออบัดนี้ห้าลังเทื่อพี่น้องจักจำเราได้บ่บุญ
เด้อนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ
เออ อ่า
หลวงพ่อพระครูนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
บริการกับท่านกรรมการอยู่ทั้งด้านหน้าเด้อ
ก็เลยเดินทางมาร่วมงานนะครับบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
จ้า ก็เว้าเนาะนะครับเว้าเล่นไปน้ำแน่เว้าอีหลีไปน้ำแน่
เด้อนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆค่อยฟังต่อไปนะครับ
นะครับ เว้าอีเล่นแน่เว้าอีหลีน้ำแน่เพื่อเพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศบ้านเฮานี่มันเป็นจังซี่เลยผมเคยเว้ามาโดยตลอด
ได้ยินแต่เสียงโฆษกนะครับประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ
เอ่อกับการที่เคยไปเคยมาไปไกลมาไกลนี่ก็คือไปก็คือบ้าน
เด้อนี่นะครับ กับผมอาตมาภาพก็ยัง
ชุมชนบ้านเจ้าของ
ไม่เคยมานี่มาเป็นครั้งแรกนะครับ
นะครับเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังมาโดยตลอดว่าบ้าน
เด้อ
บ้านน้ำขั้นก็หกสิบเจ็ดสิบหลังคาบ้าน วานก็ เป็นเป็นร้อยหลังคาบ้านหัวหน้าก็ร้อยกว่าบ้านหมู่ใหญ่เป็นสายเลือด
หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทาง
นะครับ ก็หูจักกันเพิ่นเอิ้นว่าซุ่มแซว เออจักสิว่าแนวใดภาษา
มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
เออภาษาเออเออลังคนเพิ่นก็ซุ่มแซง
หลวงปู่พระครูมงคล
เออภาษาบ้านตะเฮามันเป็นจังซั่น
วรเขตนะครับ หลวงปู่เง่านะครับ
เออ นะครับ เป็นจังซั่นคัน
เด้อ
คันว่าซุ่มแซงเดียวกันนี่คันบ่ฮู้จักกันมันบ่แม่นเพราะนั้น
ในถิ่นฐานบ้านเกิดของ พระอาจารย์พระครูปริยัติวีรพรนี่นะครับ
หมู่บ้านของหมู่เฮาทั้งหมดเจ็ดแปดหมู่บ้านมันจังเป็นซุ่มแซงเงาเดียวกัน เออมันเป็นเงาเป็นซุ่มเป็นแซงเป็น
เจ้าคณะอำเภอ
อ่ากิ่งเป็น
ลืออำนาจนะครับ
อ่าย้อน เออเป็นกิ่งเป็นย้อนเป็นเครือ
ถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าไปเจริญงอกงาม
เออ
อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ครับ บอกไปกับเพื่อให้พี่น้องเฮาได้ มีความเพลิดเพลินไปนั่นแหละเนาะนะครับ มีความเพลิดเพลินได้เห็นสิ่งได้เห็นความหมาย ในความบอกความจา นะครับอันพี่น้องเฮานะครับกำหนดการ กำหนดการ พระราชทานเพลิงศพนี่วันที่สิบสี่เมษายนเพิ่นก็ออกรายการการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลมาแล้วพี่น้องเฮาเตรียมไว้เด้อนะครับผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพตาลปัตร ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพหนังสือผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพยาม รายละเอียดนี่รายละเอียดนี่ให้ผู้นำหมู่บ้านไปแจ้งพี่น้องเขาก็วางแผนเอาไว้เพราะพอแจ้ง เอาเริ่มแจ้งบริจาคได้ตั้งแต่เดียวนี้เป็นต้นไป นะครับในชุมชนแต่ละหมู่บ้านแจ้งผ่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับแจ้งผ่านผู้ใหญ่บ้านหรือพอแจ้งผ่านผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย เอ่อคันเห็นว่าผู้เว้าอยู่นี่มีความสำคัญในการที่จะ อ่า ให้รับแจ้งให้นี่ก็บ่บ่ หมายถึงว่าไปเห็นหน้าเห็นตาอยู่ไรโอ้ยเป็นเจ้าภาพนั่นในเด้อตอนละพักตอนนั้นได้ หมอนตอนนี้หน่วย ผ่าไตตอนนี้ตอนนั้นไตตอนนี้ไตแจ้งผ่านมาทั้งผมนี่ก็ได้เพราะว่าอยู่ในฐานะของฝ่ายประชาสัมพันธ์ชุมชน นะครับถือโอกาสว่าพี่น้องก็สิเป็นเจ้าภาพรายการอย่างในการบำเพ็ญ บุญพระราช พระราชทานเพลิงศพหลวงปู่นะครับให้ได้แจ้งเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นการที่มีส่วนร่วมเริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป นะครับเริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับเพื่อเขาสิได้ฟังกันถือว่าโอ้ยอยากเป็นเจ้าภาพขนาดนี้นะครับก็แจ้งได้ แจ้งไปในแต่แต่ในทุกวัด แจ้งไปในทุกหมู่บ้านหาผู้ใหญ่บ้านหา ผู้นำเพิ่นนะครับนี่ถือว่าได้เวลาครูบาอาจารย์ ฝ่าย พิธียังต่างๆนี่ห้องมาอะไรแต่พี่น้องเขายังบ่ทันมา
นะครับ เก้าสิบสี่ปีนะครับพระเดชพระคุณ
พี่น้องเขาขาดเพื่อของยังกันอยู่กับเป่าเป่าแจ้งของอย่างว่า
พระครูมงคลวรเขตนะครับ หลวงปู่เง่านะครับ
เดินทาง นะครับเวลา
อัคคปัญโยนะครับ
เกือบสิบนาฬิกา
เด้อนะครับ เพิ่งจะมรณภาพไปวันที่สี่มกราคม
ถ้าว่าเกือบสิบนาฬิกาในที่ ขั้นตอนพิธีนี่มันก็หลายอย่าง
สองพันห้าร้อย
เพื่อที่แสดงพระธรรม
หกสิบห้าที่ผ่านมานี่นะครับ
เทศนาจบนะครับเพื่อที่มีการสวดพระอภิธรรมเพื่อที่จะมีการ
นี่ครับสรีระสังขารหลวงพ่อยังอยู่
อันแน่อันนี้แน่นะครับ นะครับ
หลวงปู่ยังอยู่ด้านในนะครับ
วันนี้ นะครับเข้าได้รับความเมตตาอย่างสูงนะครับโดยพระครูภาวนา กิจจาทรนะครับเจ้าคณะตำบลหนองแก้ว เจ้าอาวาสวัดเก่าบ่อเจ้าคณะเรื่องเมตตา มาเป็นองค์แสดงพระธรรมนะครับหาได้ยากด้วยการฟังธรรมจากพระเถระพระมหาเถระ ที่เพิ่นมีความ เพิ่นมีความรอบรู้ในเรื่องของการยกธรรมะในเรื่องของการ เฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้ตีความหมายออกว่านี่คือการบุญการกุศลนี่หาได้ยากเลยนะครับ
ขากล่องเด้อบันเด้อ
พระมหาเถระใหญ่ๆมา
เนี่ยเนอะยัง
เทศมายังให้พี่น้องฟังเพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาให้ความสนใจว่าไม่งั้นมันจะเอาหลากหลาย เออเอาหลากหลายในครูบาอาจารย์มาแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อก่อให้เกิดความนะครับเพื่อก่อให้เกิดความหลากหลายในธรรมะ คำสั่งสอนของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ